นะครับท่านผู้ชมครับเราขอพูดถึงโครงการคลิปดีมีเฮกันหน่อยคลิปดีมีเฮนี่บอกเลยฮะว่ากระแสดีมากๆแม้กระทั่งเพื่อนดาราของเรากันเองเนี่ย
ก็มีส่งเข้ามา
ก็ยังส่งเข้ามากันเลยงงมากเราไม่ได้เมคนะฮะไม่รู้นางคิดอีท่าไหนนางเลยส่งคลิปมาเหมือนกัน
นี่จริงๆพวกเราส่งเองได้ไหมพิธีกรอ่ะ
ส่ง คุณจะเอาโทรศัพท์สองเครื่องเลยเหรอฮะคือเรื่องของเรื่องเนี่ยคือวันจันทร์นี้แล้วหรือเปล่าฮะวันจันทร์นี้แล้วอาทิตย์หน้าเนี่ยแหละ
<laughs> ใช่ค่ะ
อืม
คือพิธีกรเนี่ยมีสิทธิ์เลือกหนึ่งคลิป
ใช่ หนึ่งคลิป
อืม
นะฮะแล้วก็ ท่านผู้ชมเนี่ยคนที่ได้คลิปไปเนี่ยก็จะได้โทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง
อ่า
จากโนเกีย X
อืม
พิธีกรได้หนึ่งเครื่อง
เอ้าเหรอ
เพราะว่าพวกเรามัดมือชกคุณวู้ดดี้
คุณเอาไหมหรือ มัดมือชกไปเลยคือเอาง่ายๆครับคลิปของเราเนี่ยตอนนี้ส่งเข้ามามากมากับคลิปที่ท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยมีส่วนร่วมด้วยคลิปอะไรก็ได้ที่เป็น feel good นะฮะแล้วก็ส่งเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราอย่าลืมส่งชื่อแล้วก็เบอร์ติดต่อกลับมาด้วย
<laughs> ใช่ค่ะ
เริ่มจากคลิปแรกก่อนเลยดีกว่าคลิปแรกเนี่ยเป็นพ่อลูกอ่อน เป็นพ่อลูกอ่อนร้องเพลงง้อเมีย
ง้อเมีย
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเมียชอบเพลงปรามี่มาก
ปามี่
อ่าปามี่
ชื่ออะไรนะ
ปามี่
ปามี่ไปเปลี่ยนชื่อให้เขาอีก
ปามี่
อ่า
นะฮะเขาเป็นฝรั่งเนี่ย
อ้าว อ้าวเป็นฝรั่ง
แต่ก็ต้องมาฝึกร้องเพลงปรามี่เนี่ยเพื่อที่จะง้อเมีย
อ่า เมียเป็นคนไทย
เมียคนไทยหรือเปล่า
เมียเป็นคนไทย เมียชอบปรามี่เอาไปดูกันก่อน
อ๋อ
รักของเรายังคงเหมือนเดิม อยากจะขอให้เธอจะพูดเช่นนี้ บอกกับฉันว่าฉันต้องคิดเช่นนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือ
นี่ไง
โอ
คือเรื่องข้องเรื่องเนี่ยครอบครัวเขาจะมีแผนจะเดินทางไปบ้านของผู้ชายเนี่ย
ไป
อืม
ที่บ้านปู่บ้านย่าเนี่ยที่อเมริกาเนี่ยแหละเสร็จแล้วคงจะงอนง้องอนกันอะไรอย่างนี้ก็เลยรู้ว่าเมียตัวเองเนี่ยชอบเพลงนี้มากก็เลยไปฝึกร้องแบบว่าโอ้โหฝึกร้องเพลงฝรั่งฝึกร้องเพลงไทยบางทียากนะ
ที่อเมริกา น่ารักดีนะเมื่อกี้มีลูกตัวเล็กๆด้วยอ่ะ
ใช่
คุณเป๊กเคยร้องเพลงง้อคุณอะไรอย่างนี้บ้างไหม
น่ารักน่ารัก อะไรไม่มี <laughs> มีที่ไหนล่ะ
<laughs> เคยมีแบบว่าวันวาเลนไทน์ร้องเพลงแบบว่าให้ความรักกับคุณอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่มี ไม่มีค่ะ
<laughs> ช่วงสวีทคุณมีพี่ย่าต้องแอบไม่มีเลยเหรอ
ไม่มี ไม่มี
นะฮะคือเอาง่ายๆสามีตอนนี้เป็นคุณครูนะฮะเป็นคุณครูเนี่ยแล้วก็
อืม
คือเขาบอกว่าทางปู่ย่าอยากเจอหลานคุณพ่อเนี่ยก็เลยพยายามเก็บเงินคือสอนไปสอนพิเศษก็เลยไม่ค่อยมีเวลารับโทรศัพท์เมียก็เลยงอนค่ะทำไมถึงไม่รับโทรศัพท์ไปมีผู้หญิงหรือเปล่า
สอน อืม อืม อืม
อะไรอย่างนั้น
สามีก็เลยไปหัดร้องเพลงปามี่เพื่อที่จะมาง้อเมีย
นะ แล้วแถมอุ้มลูกไว้ให้ดูเลยว่าจะไปมีคนอื่นได้ไง
อืม อืม
ถูกอ่ะอีกคลิปหนึ่งอันนี้เป็นคลิปของคนในวงการบันเทิงที่น่ารักเหมือนกันคุณกุ๊บกิ๊บ
นะ อ่า อ่า
นางบ้าเหรอ
ไปดูซิว่าจะบ้าขนาดไหนไปดูกันเลยดี
บ้าบ้าบอเนี่ย
ที่บอกว่าส่งเข้ามาใช่ไหม
กว่าค่ะ
อ่า
โอเค
นี่มันเมื่อคืนนี่ดิฉันถ่ายละครอยู่กับคุณกุ๊บกิ๊บ
อ๋อเหรออ๋อนางฝึก่ท่าเต้นสำหรับต้อนรับสงกรานต์อี
ใช
ไม่แล้วคุณรู้ได้ไหมมันคืออ๋อชุดเขาใช่ไหม
บ้า
ชุดเมื่อคืนถ่ายละครอยู่ด้วยกัน
ถูก
อ๋อ
อ๋อนางเตรียมเต้นไว้สงกรานต์กำลังจะมาถึง เออ
แต่อยากจะบอกว่านี่คือกุ๊บกิ๊บไม่ได้ทำอะไรเลยนะนี่คือกุ๊บกิ๊บเป็นกุ๊บกิ๊บนะ
เนี่ยแหละ
อย่างที่บอกนะครับให้ส่งกันเข้ามานะเป็นคลิปสนุกสนุกน่ารัก feel good อารมณ์ดีแบบนี้ นะครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับช่องทางการส่งนะครับ facebook.com/tmklive หรืออีเมลนะครับ tmklive@woodytalk.com อย่าลืมแจ้งชื่อแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับด้วยนะฮะ ว่ากันไปเลย
อ่ะ